อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมซิกนะครับ และตอนนี้อยู่กับผมในเกม Ragnarok Origin นะครับ วันนี้จะมารีวิวสไนตัวรองของผมนะครับ เห็นชุดไหมฮะ ผิวไหวไหมครับ นั่นแหละครับผมดวงเกลือของผมเองนะฮะ โอเค วันนี้นะครับจะพาไปดูว่าใน หนึ่ง วันของสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำอะไรทำยังไงมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมที่จะดูแล้ว ผมก็พร้อมที่จะเข้าไปดูแล้วเหมือนกันไปไปลุยกันเลย อัปเดตจากเอ่อล่าสุดนะครับผมก็ค่าพลังผมก็ขึ้นมาไม่เยอะนะ ขึ้นมาแค่หมื่นเดียวนะครับ จากการที่ผมไปทำทำของนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ได้คอสตูมดีด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยทำให้ผมเนี่ยเอ่อได้นี่ค่าพลังจากคลิปที่แล้วผมนะฮะ สายฟรีตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น ใช่ไหม อันนี้ก็ขึ้นมาหมื่นหนึ่งเป็นแสนเจ็ดละ โอเค นะของสวมใส่ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมแทบทุกอย่างเลยต่างกันแค่นี้คอสตูมอันนี้นะครับ ที่ผมไปสะสมแล้วก็กดได้มานะครับผมก็นี่เลยนะฮะ ค่าพลังก็ประมาณนี้เลยก็ถือว่าใช้ได้นะ ใช้ได้เพราะว่าบางทีผมก็มีไปยิงบงยิงบอสอะไรกับชาวบ้านเขาบ้างเหมือนกัน แต่ว่าก็แน่นอนครับไปคนเดียวนะฮะพอค่าพลังแค่นี้ไม่มีใครเขารับผมเข้าตีแน่นอน หรือถ้าเข้าตีได้ก็ไม่ต้องหวังถึง เอ็ม วี พี ได้เลยเอาแค่ธรรมดารอของจากบอสก็พอแล้ว มานะฮะ เรามาเริ่มวันนี้กันเลยดีกว่า วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับผม ก็มา daily กันก่อนเลย daily เนี่ยผมทำตรงตั๋วเดวิลูชิไปแล้วนะฮะ แล้วก็ผมทำแล้วผมคิดว่าเออ ไหนๆเราก็จะเริ่มวันกับตัวนี้แล้วใช่ไหม ผมก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่าผมใช้เวลาไปกับมันยังไงบ้างนะฮะ ไปลงอันนี้กันก่อนเลย เอ ที นะฮะ เอ ที เนี่ยถ้ามีตั๋วผมก็จะใช้ตั๋วนะ แต่ว่าวันนี้ผมอยากขี้เกียจอยากเก็บตั๋วไว้เหมือนกัน วันนี้วันอะไรอะ่ะ วันนี้ตรงกับวันพุธใช่ไหมวันพุธโอเค ผมงงมากเลยว่าทำไมมันไม่มีให้ผมจับคู่ข้ามเซิร์ฟนะแต่ไม่เป็นไร เราโซโล่คนเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่าเลเวลเราขนาดนี้แล้วมอนในนี้มันก็ไม่ได้เก่งอะไรเลย มาโซโล่เลยละกันแต่ถ้ามีทีมมันก็จะไวกว่านะ ตอนแรกผมกะว่าผมจะเอาพระตัวหลักผมมามาตี้ด้วยนะฮะ แต่ว่าก็ไม่เอาดีกว่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยเอาพระตัวหลักมาเล่นตอนที่แบบว่าจะไปล่าบอสให้เพื่อนๆดูแล้วกัน เดี๋ยวผมปรับเสียงลงหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ ไม่ยากนะฮะ ไม่ยากเลยกับไอ้ดันอย่างนี้เนี่ย ว่า แต่มันมันอาจจะเสียเวลานิดหน่อยถ้าเราตีคนเดียวเพราะมันต้องตีถึงสามรอบใช่ไหมล่ะ อืม มันก็อาจจะเสียเวลาตรงนี้นิดนึง แต่ก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ที่ค่อนข้างดี แต่เดี๋ยวผมออกไป skip แล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวจะไป skip ข้ามไปเลย รวมทั้งดันฮาซี่ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะดูไปทีละอย่างเลยนะว่าเราจะ ทำอะไรยังไงก่อนบ้าง อันไหนก่อนทำก่อน อันไหนทำหลัง แล้วก็มีผมมีแวะอะไรบ้างยังไงบ้าง เดี๋ยวทำให้ดูคลิปนี้เลย โอเค แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีตัวสายฟรีกันบ้างไหม ถ้ามีเนี่ยก็มารีวิวมาคอมเมนต์บอกผมหน่อยก็ได้นะว่าเออเนี่ยเราก็ลองเล่นแล้วนะสายฟรีเล่นตัวนู้นเล่นตัวนี้ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆเล่นตัวที่ เป็นสายฟรีแล้วมันก็เล่นง่าย ด้วยนะครับ ไม่งั้นเราจะเหนื่อยนะ แล้วเราจะเบื่อไปเอง อย่างสไนเปอร์เนี่ยผมก็ขอแนะนำเลยว่าสายฟรีเนี่ย เล่นได้แล้วก็เล่นได้ดีด้วยนะฮะ แล้วก็จะไม่เบื่อด้วย เพราะว่าสไนมันเหมือนเป็นลูกรักของ Ragnarok อะนะ จริงๆ ไม่แบบไม่เหมือนพวกแอดพวก Knight อะไรอย่างเงี้ยที่พอมีแบบพวก Paladin เข้ามาหรือว่าแอดนี่ต้องแบบเติมเงินหนักๆ ถึงจะเล่นเกิดถึงจะเล่นเป็นเล่นเท่ มัน ยากมากแต่สไนเนี่ยอย่างตัวเนี้ยเนี่ยเห็นไหมฮะ แค่ดูมันยิงเนี่ยก็มันแล้วนะครับ แต่ ผมก็เคยคิดว่าเดี๋ยวผมจะย้ายพระตัวหลักมาเล่นสไนแบบจริงจังเลยดีไหม เอาตัวนั้นแบบเพราะว่าตัวนั้นมันมีของเยอะพอสมควร แต่ว่า คิดถึง ค่าทำของใหม่แล้วย้ายจากพระไปสไนเปอร์เนี่ย ผมว่า <laughs> ผมว่า ผมไม่เอาดีกว่า ผมอยู่เฉยๆดีกว่า น่าน่าจะน่าจะเหนื่อยเอาเรื่องเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่เหมือนกับกายภาพไปกายภาพนี่มันพลิกจากกายภาพไปเวทหรือเวทมากายภาพเนี่ยคือมันต้องโละทั้งแผงเลย แล้วกว่าเราจะทำชุดได้เนี่ย แล้วใบดองก็ไม่มีแล้วด้วย ใบดองก็คือใบที่แบบว่าลงดันเฮดเฮดมาแล้วก็เอาไปแลกพวกเสื้ออะไรพวกนี้นะฮะ มันก็จะ เราต้องรื้อทำใหม่หมดเลยอะไรประมาณนี้นะครับ มี buff ขึ้นมาให้เก็บด้วย ตีคนเดียวก็ไม่แย่นะครับ แต่ก็แค่นานแค่นั้นเอง แล้ว damage ผมก็ยังไม่จัดจ้าน Attack Speed ผมยังไม่เยอะนะตัวนี้ Attack Speed เนี่ย sniper เนี่ยเขาจะดันให้มันถึง ห้าร้อย ใช่ไหม ตอนนี้ผมก็แค่ สี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบแปด อันนี้ no buff นะ เนี่ยบางทีก็ drop ตกลงมาเหลือ สามร้อย เพราะว่ามันอยู่ที่ไอ ของสวมใส่ด้วยฮะ พวกพวกไอออฟแมวหรือว่าไม่ไม่ใช่สิ skill ด้วยของสวมใส่ด้วยพวก costume ที่ผมใส่มานะครับ อ่ะ มาเดี๋ยวเราไป skip กันดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา คลิปนี้จะได้ไม่ยืดยาวจนเกินไป เนี่ยอยากได้มะละกอจังเลย ก็ กดออกได้เลยนะครับ กดออกได้เลย ตั๋ว skip นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆที่มาเล่นใหม่นะครับ ยังไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ มันสามารถซื้อได้นะ มันอยู่ที่ตรงนี้นะ อาร์ โอ Shop นะครับ แล้วเข้ามาที่นี่ Diamond Shop นะครับ แล้วก็ไปที่ไอเทมใช้งานนะ มันจะเป็นตั๋ว นี่นี่นี่หน้าตาอย่างนี้นี่ Skip Ticket อ่ะ หนึ่งอาทิตย์นะครับ ซื้อได้ยี่สิบแปดใบนะ ก็กดไปเลยยี่สิบแปดใบ ใช้แค่แปดสิบสี่เพชรเองนะครับ วันหนึ่งเราล่าบอสห้าตัวเนี่ยก็ได้ค่าเพชรคืนแล้วนะ โอเค ในเมื่อตั๋วพร้อม เออ เดี๋ยวสิ ทำไมมันไม่มีให้ผม skip วะ โอ้ เดี๋ยวออกก่อนออกก่อนออกก่อน มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจ มันต้อง skip ได้สิ ใช่ไหมเมื่อกี้มันยังมีให้ผม skip เลย อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว นี่นี่นี่ต้องเข้ามาตรงนี้ นี่นะครับเพื่อนๆ โอเค ไม่ใช่ไปคุยหน้างานนะ ไม่ใช่มาคุยกับไอ้นี่ตรงนี้นะ นี่เราต้องกดที่ Daily Quest นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ แล้วก็นี่กวาดล้างไปเลยนะ อ่ะ ผมก็ว่าทำไมมันไม่มี ลืมลืมขอโทษทีครับ มาฮาซี่ก็ skip ไปเลยนะครับ จะได้เสร็จเร็วๆนะ โอเค อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เบิ่มๆ แล้วก็อย่าลืมมากด reward ตรงนี้ด้วยนะครับ reward ตรงนี้นะ อันนี้ผมก็สะสมไว้นะ สะสมไว้ว่าไม่รู้จะแลกอะไร อันนี้น่าจะตก ไม่เคยมีใครได้ดอกคาบนะครับ หรือถ้าหนึ่งร้อยคนจะมีสัก ศูนย์จุดห้า คนที่ได้ดอกคาบนะครับ ไม่รู้มาใส่ไว้ทำไม นะฮะ โอเค อันนี้เนี่ยก็ถ้าเพื่อนๆขาดแคลนเพชรเนี่ยหนึ่งเม็ดนะครับหนึ่งเม็ดลูกบาศก์หนึ่งเม็ดเนี่ยแลกได้สามสิบเพชรนะ แต่ก็ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำ หรือจะแลกเป็นชิ้นส่วนการ์ดม่วงนะครับ การ์ดม่วงตรงนี้ก็ก็ได้นะ ก็ได้ ในอนาคตรู้สึกว่าจากที่ผมดูสตรีมเมอร์หลายๆท่านเนี่ยเขาเคยมีคนพูดว่า เอ่อ วันข้างหน้าเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันจะแบบว่าอัปเกรดดีกว่านี้หรืออะไรประมาณนี้ ผมก็เลยดองไว้ยังไม่แลกนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆคันมืออยากจะกดก็แนะนำเป็นอันนี้นะครับ premium card นะ แต่ก็ ขอให้โชคดีแล้วกันครับทุกคน ป่ะ อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ตรงนี้เราเสร็จแล้ว เราก็ไปส่งแมวนะฮะ ส่งแมวหน่อย อ่า แมวเนี่ย ถ้าเรากด ติ๊กไว้นะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ให้เราทุกวันนะ นี่ข้างล่างนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยเรากดติ๊กไว้นะ ถ้ามันจบวัน เริ่มวันใหม่นะครับ รีวันใหม่เวลาเราเข้าเกมมาเนี่ย เราก็ไม่ต้องมานั่งเปิดนะ มันจะก็จะขึ้นโชว์ให้เราเลย อันนี้เนี่ยเป็นภารกิจที่บังคับนะครับ ว่าเราต้องทำนะ ก็อาจจะใช้เงินเยอะนิดนึง เพราะว่ามันต้องไปซื้อของใน ตลาดใช่ไหม ซื้อของในตลาดแล้วก็มาแบบว่ามากดเติมของใส่เรือเองอะไรอย่างนี้ ก็เคยมีเพื่อนๆหลายคนคอมเมนต์นะครับ ว่าไอ้ตรงเนี้ย ทำให้มันใส่ของทีเดียวแล้วกดไปทีเดียวเลยไม่ได้หรอ จะต้องมานั่งกดทีละอันทำไม ในเมื่อ เราก็ต้องกดแบบอย่างนั้นอยู่ดี ผมก็เป็นคิดว่ามันเป็นความคิดที่ดีนะ ก็แบบมีของใช่ไหมเนี่ยเราก็กดคลิกตุ้มตุ้มตุ้มแล้วก็กดส่งทีเดียวไปเลย นะ ไม่ต้องมานั่งเนี่ยกดทีละอันอย่างเงี้ย แล้วกดก็มาซื้อของ ผมจำได้ว่าในเวอร์ชั่นของ อาร์ โอ เอ็กซ์ หรือเปล่าที่เรากดซื้อของปุ๊บ ใช่ไหมมันเราจะไม่ต้องมานั่งเลือกร้านเลือกอะไร มันจะแบบว่า มันจะ random ร้านแล้วก็เอาของมาเติมให้เราเลยแบบ auto ซึ่งระบบนั้นก็คิดว่าดี น่าจะใช้ อาร์ โอ เอ็กซ์ นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าผิดขออภัยนะครับ โอเค ส่งเรือเรียบร้อย แล้วเราก็มากดรับรางวัลตรงนี้นะครับ รับรางวัลตรงนี้ โอเค เอาไปทำอะไรนี่นะฮะ กดนี่นะครับ ดู middle นะครับ นี่เราเอามาอัพอันนี้นะ นี่อันนี้เลยนะครับ อันนี้เลยนี่ อัพอันนี้ก็จะได้ P attack กับ M attack นะครับ อ่ะ เลื่อนขั้นไป โอเค อันอื่นก็ยังไม่ต้องมาสนใจมันนะ เน้นอันแรกไว้ก่อนนะครับ โอเค มา Daily Quest ผมเสร็จสิ้นไปแล้ว ต่อไปไปดูอีเวนต์กัน อีเวนต์นะ อีเวนต์ เดี๋ยวผมไล่ทำอันนี้แล้วกัน อัพเฮม อัพเฮม นะครับ ก็คือให้เราลงดันใช่ไหม แล้วในแต่ละชั้นเนี่ยมันก็จะได้ของแบบพวกเกี่ยวกับเพชร สัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวันนี้ผมขี้เกียจลงนะ วันไหนเราขี้เกียจลงนี่เราก็มาช่องนี้เลย รับรางวัลจากการกวาดล้างนะครับ ผมก็กวาดล้างไปเลย ขี้เกียจลงใช่ไหม อันนี้มันก็จะได้รับของรางวัลแบบว่า ประจำวันนั้นมาให้เรานะ อ่ะ ก็ง่ายๆ จบไปอันนี้เสร็จเรียบร้อย ไปต่อ อ๋อฮะ อันนี้เป็นดันสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ยังไม่ลงนะ เดี๋ยว Hell เหรอ Hell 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 H H ใช่ไหม H H วันนี้รู้สึกว่าจะเป็นดันกิฟเฟนนะครับ เราไปลงอันนี้กันไหม ลงอันนี้กันดีกว่า ไป เพราะว่า ผมต้องเอาของมาทำ modify ด้วย ใช่ใช่ผมต้องมาของมาทำ modify ด้วย เดี๋ยวเราไปลง H H กันนะครับ แต่ว่าผมไม่ลงระดับยากนะ ผมจะลงแค่ H H N นะครับ H H N เท่านั้น เพราะว่าค่าพลังผมน้อยก็ไม่อยากจะไปเป็นภาระใครนะ ผมเคยเจอนะครับว่า มากันสามตัวมั้ง อาจจะทีมเดียวกัน แล้วก็ไปกดลง H H H ระดับยากสุด แต่ค่าพลังเนี่ยไม่มีใครเกินแสนหกเลย แล้วก็มีไนท์ในทีมที่เป็นตัวแทงให้เรา เขาก็พิมพ์มาประมาณว่า คือค่าพลังคุณแค่เนี้ย แบบสุภาพนะครับ ค่าพลังแค่นี้เนี่ยนะ จะลง H H H ตลกเหรอ สุภาพแล้วนะฮะ สุภาพแล้ว <laughs> เขาเขาก็กดออกไปเลย เออ ซึ่งมันก็ ก็ ก็ สิทธิ์ของเขานะครับ เขาไม่อยากแบกอะทำไมต้องมานั่งแบกด้วย ถ้ามันแบบว่าแค่คนเดียวอะไรเงี้ยก็พอได้ ทำไมมันไม่มีให้ผมจับคู่ข้ามเซิร์ฟ หรือว่าระบบเซิร์ฟตอนนี้มันเน่าอยู่ Oh my god งั้นอันนี้ผมข้ามไปก่อนละกัน เดี๋ยวผมค่อยไปลงทีหลังละกันนะครับ เพราะว่า เหมือนระบบจับคู่ข้ามเซิร์ฟเนี่ยมันเน่ามากเลย เอามา เรามาอัปเดตของกันนิดนึงดีกว่า ของยังไม่มีอะไรใหม่นะครับ ยกเว้น นี่นี่มีสองอันนี้ มีชุด costume อันนี้ที่ให้ดูตอนแรกใช่ไหม แล้วก็อันนี้ครับ นี่ ประดับเลเวลแปดสิบห้านะครับ ความจริงผม drop มาตั้งแต่ช่วงเลเวลหกสิบแล้วแหละ ผมไปนอนตายมา แล้วมันตรงสายพอดีเลยก็ถือว่าโชคดี เพื่อนผมนะครับ โชโคบอยบอกว่า ถ้า อ่ะตอนแรกผมมาเปรียบเทียบระหว่างอันนี้ใช่ไหมกับคอหมา ผมเคยเจอว่าคอหมาเขาบอกว่า ข้อหมาเนี่ยเลเวลหกสิบห้าใช่ไหมสามารถใช้ได้ยัน end game เลยนะครับผมก็แต่ว่าเพื่อนผมบอกว่าถ้า Attack Speed เรายังไม่ถึงห้าร้อยเราใช้อันนี้ดีกว่านะครับแต่ถ้า Attack Speed เราถึงห้าร้อยแล้วเราค่อยมาใช้อันนี้นะครับผมเพราะว่าค่า เอ จี เนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนได้มันลดได้เพิ่มได้มันหาได้จากพวกออฟแมวหรืออะไรพวกนี้นะฮะเพราะงั้นในช่วงเนี้ย Attack Speed ผมยังไม่ถึงห้าร้อยใช่ไหมผมก็เอาอันนี้มาใส่ดีกว่านะครับไอที่เห็นสองรูสองรูเนี่ยนะฮะผมดวงดีแค่นั้นเองนะครับผมก่อนหน้านี้ผมก็ คือตัวหลักกับผมไม่ได้ดีอย่างนี้แน่นอนตัวหลักผมที่อย่างที่เห็นผมยังใส่รูเดียวอยู่เลยนะโอเคมีอันนี้เพิ่มมานะครับผมก็บวกเจ็ดเรียบร้อยก็โยกย้ายบวกกันมานิดหน่อยแล้วก็ตีเพิ่มนะครับอ่ะนี้เดี๋ยวเราอัปเกรดอันนี้นิดนึงเออส่วนการ์ดนะครับผมก็ยังใส่เหมือนเดิมนะเก็บเลเวลเนี่ยผมก็ยังใช้หมาสามดาวแล้วก็แมงแดงนะครับผมก็รอทำแมงแดงให้ครบสามดาวเหมือนกันว่าเวลาเก็บเลเวลเนี่ยมันจะได้แบบดูดเลือดแรงๆนะโอเคผ้าคลุมก็เดี๋ยวผมก็ใส่อ่ะยัดไปก่อนละกันเอาพลังลมมาก่อนอ่านี่ประดับผมนะฮะก็เป็นออกอาเชอร์นะครับกับสเต็มวอร์มนะสเต็มวอร์มแล้วก็เออวอร์มเทลขอโทษทีวอร์มเทลธรรมดานะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นซีลอมนะซีลอมแล้วก็ยกเยกนะครับใส่กันเหงานะครับหมวกก็นี่นะครับแค่นี้หนูนะฮะไม่ awake ไม่อะไรเลยปากไม่มีอะไรนะครับหลังนี่มีเดวิลลิ่งธรรมดาโง่ๆตัวหนึ่งแค่นั้นเองโอเคของสวมใส่ก็ประมาณนี้นะแล้วเราไปทำอะไรกันดีเดี๋ยวผมดูอ่ะขนนกก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยนะครับไม่มีอะไรเพิ่มเลยไม่ได้อัพอะไรเพิ่มเลยเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำขนนกจริงจังนะก็เดี๋ยวเราผมจริงจังมากกว่านี้ก่อนอ่ะนี่อัพวิดให้อันหนึ่งแล้วกันอ่ะให้เพื่อนๆดูโอเคมาอืมหลังจากที่เราเคลียร์ Daily Quest หมดแล้วใช่ไหม Daily Quest หมดแล้ว อี เอ็กซ์ พี ที่เกินมาตั้งแต่เมื่อวานตรงเนี้ยมันก็จะเป็นศูนย์นะครับถ้าเป็นปกติผมก็จะไปฟาร์มนะแต่วันนี้ผมอยากลงอยากลงไออยากทำไอ้นี่มากกว่าหักไม้ผีหักไม้ผีผมก็จะดูว่ามันมีเพื่อนๆหน้าโลกที่เขารับหักไม้ผีไหมถ้าไม่มีใช่ไหมถ้าไม่มีถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่มีเราก็ไปครับได้เวลาไปฟาร์มแน่นอนครับจุดฟาร์มที่ผม <laughs> ฟังยังสิงสถิตอยู่คืองูดำนะฮะงูดำผมก็จะไปงูดำโอเคบินตรงนะครับสู่การ์ดเฮมเอาสเกิร์ตได้เลยนะครับโอเคจุดฟาร์มงูดำนะครับของผมนี่จะหาเป็นบริเวณนี้นะแถวๆนี้เพราะว่ามันมีงูที่สองกองนะมันมีงูสองกองเกิดอยู่แล้วก่อนผมเลยมาแล้วป่ะเนี่ยอ่ะยังไม่ถึงยังไม่ถึง สาเหตุที่หางูสองกองก็ไม่ใช่ว่าผมเคลียร์เร็วอะไรหรอกนะครับ แต่ว่ามันแบบว่าผมไม่ต้องเดิน เดินแบบว่าไกลๆไง ถ้าตรงนี้ผมตายปุ๊บผมก็ซัดตัวอื่นได้เลยอะไรอย่างนี้ หรือว่าอ่ะเอากองเดียวก็ได้นี่มา โอเค เรามาอยู่ในจุดฟาร์มที่เราหมายตาไว้แล้วเราก็โซโล่ได้เลยครับ อันนี้ก็คือยิงแบบปกติไม่กดยาไม่อะไรนะฮะ ใช้แค่ buff กับของที่เรามี เพราะว่ายาผมน่าจะหมดนะ อ้าวนี่นี่นี่มีอันนึงอ่ะก็ก็กดใช้ไปเลย อันนี้ใช้แค่หนึ่งดาวนะครับ ซื้อมาจากร้านค้านะ อันนี้ก็เป็นยาเอจิธรรมดานะครับ เกรดดาวเดียวนะ ก็กดใช้ไป ก็ อันนี้อีกอันละกันจะได้ฟาร์มไวๆนะ นี่ลูกอมนะครับ อันนี้ผมเอาขั้นหนึ่งไปรวมกันสามอันแล้วก็ได้เป็นขั้นนี้มา ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันเอาขั้นเนี้ยสามอันไปรวมกัน มันก็จะกลายเป็นคูณหกด้วย แต่ว่าผมว่าทรัพยากรมันเปลืองเกินไป ผมไม่ได้จะมีขนาดนั้น ผมก็อ่ะใช้แค่นี้พอ ไป เรียบร้อยกดคูณสามไปแล้วนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เบื้องต้นของ ชีวิตประจำวันของสายฟรีอย่างผม หรือว่าสายเติมเพื่อนๆบางคนก็ใช้วิธีแบบนี้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า ก็อยากมาแชร์อยากมาให้ดู แล้วหลังจากนี้ผมจะทำอะไรนะครับ ผมก็ถ้าผมฟาร์มเสร็จเนี่ย ผมก็อาจจะไปหา บอสตีนะครับ บอสตี เพราะว่า ตอนเนี้ยกิจกรรมช่วงเนี้ยคือมันเก็บได้เจ็ดตัวใช่ไหมก็ถือว่าดีเลยแล้ว เราตีขั้นต่ำไปตัวหนึ่งเราได้เพชรยี่สิบ เจ็ดตัวเนี่ยเราได้เพชรร้อยสี่สิบก็ถือว่าโอเคนะฮะ แล้วก็ผมจะไปเคลียร์นี่หักไม้ผีนะครับหักไม้ผีแล้วก็ค่อยไปลงดันเฮลฮามทีหลังนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับ กิจกรรมสำหรับ วันนี้ของตัวนี้แล้วนะครับผม นะ โอเค ถ้าเพื่อนๆนะฮะ อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าเพื่อนๆมีการเริ่มเล่นปั้นตัวรองที่เป็นสายฟรีแล้วนะครับ เข้ามาแวะเข้ามาคุยกันได้นะครับว่า ของตัวเองเล่นเป็นยังไง เจออุปสรรคตรงไหน หรืออยากสอบถามอะไรยังไงเนี่ย ก็สอบถามผมมาได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมเปิดแต้ม recharge ให้ดูก่อนนะครับ ว่าผมยังซิงอยู่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ดู เห็นไหม ศูนย์นะฮะ ศูนย์เลย ศูนย์เลย แค่มีดวงกาชานิดเดียวเท่านั้นเองก็ โอเคนะครับผม ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้าจะถ้าผมมีการอัปเดตเพิ่มเติมตัวละครตัวนี้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมมาทำให้ดูใหม่นะ เดี๋ยวผมมาหาเพื่อนๆใหม่ เดี๋ยวผมส่งจูบเพื่อนๆ เป็นการโบกมือลาสำหรับคลิปนี้ละกัน โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ซอยเข้าไปลูกซอยเข้าไป ซอยอีก อืม โอเค ไป